แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สิบนาฬิกาของวันนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นเริ่มได้รับลมหนาวมาเป็นอีกหนึ่งชุดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะพาท่านมาสังเกตต้นทุเรียนต้นหมอนทองต้นนี้อายุเข้าปีที่หกแล้วนะครับ จาก สี่วันที่ผ่านมานั้นหลังจากที่เราทำการหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอกของทุเรียนต้นนี้ ปรากฏว่าในช่วงสี่วันที่ผ่านมานั้นเรามาสังเกตเห็นใบทุเรียนเหล่านี้สีเหลืองๆขนาดนี้ร่วงหล่นลงมานะครับ ซึ่งลักษณะการร่วงของใบทุเรียนเราประเมินดูแล้วน่าจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเรามีการหยุดน้ำแล้วมาได้สักระยะหนึ่ง และมีการใบใบในเขาเหลืองแล้วก็ร่วงลงมาแบบนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าต้นทุเรียนต้นนี้กำลังต้องการน้ำ เพราะฉะนั้นเราจึงทำการให้น้ำแก่ทุเรียนต้นนี้เมื่อประมาณสี่วันที่ผ่านมานะครับ เช้าวันนี้เมื่อเรามาหลังจากที่เราให้น้ำผ่านไปได้สี่วันเช้าวันนี้เรามาสำรวจดูปรากฏว่าลักษณะการร่วงของใบทุเรียนนั้นน้อยลงนั่นแสดงว่าเราให้น้ำเติมลงไปเพื่อที่จะ ส่งเสริมความชื้นของต้นไม่ให้มีการสลัดใบจนเกินไปในกรณีที่เราหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอกนั้นถ้าหากว่าใบร่วงหล่นลงมามากผิดปกตินั่นแสดงว่าการการหยุดน้ำของเรานั้นมากเกินไปในแต่ละพื้นที่มันอาจจะมีการหยุดน้ำจำนวนวันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตตัวนี้แหละครับลักษณะของใบเหลืองร่วงลงมาอย่างนี้คือสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องมีการเติมน้ำเพราะฉะนั้นสี่วันที่ผ่านมาเรามีการเติมน้ำมาวันนี้นี่ลักษณะการร่วงของเขาน้อยลง ในขณะเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเรามาดูตามใต้ท้องกิ่งนะครับมาดูใกล้ๆเนี่ยพอจะเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเรามาดูตามใต้ท้องกิ่งของกิ่งนี้แล้วปรากฏว่าเขาออกดอกมาในลักษณะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ออกมาเล็กๆอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าสัญญาณของทุเรียนต้นนี้น่าจะเริ่มมีการออกดอกแล้วถ้าหากว่ากิ่งข้างล่างนี่ถ้าหากว่าเราเห็นว่ากิ่งข้างล่างนั้นเขามีการออกดอกมาตั้งแต่ปลายกิ่งไล่มาเรื่อยๆจนเข้าถึงโคนกิ่งเนี่ยนั่นคือสัญญาณที่เราพอที่จะรู้แล้วว่าต้นนี้พร้อมที่จะออกดอกหน้าที่ของเราก็คือเติมเรื่องน้ำอย่าให้น้ำขาดวิธีการเติมน้ำถามว่าใส่มากน้อยแค่ไหน ที่สวนของเรานี่เราจะใส่พอดินชุ่มเท่านั้นก็พอและใส่กี่วันต่อครั้งเราก็จะดูสภาพลมและแสงแดดถ้าลมมันโกรกแบบนี้มันจะทำให้การแห้งหรือการคายน้ำของเขาเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงทำการให้น้ำพอชุ่มเท่านั้น อีกสองวันข้างหน้าเราก็ให้น้ำอีก แล้วก็หยุดไปอีกหนึ่งวันสองวัน แล้วก็ให้น้ำอีกในสาม สามวันข้างหน้า เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าดอกของเขานั้นเริ่มออกมาเป็นที่น่าพอใจแล้ว เราก็มีการเพิ่มน้ำเพิ่มความถี่ไปเรื่อยๆ ขณะนี้วันที่แปดธันวา ปีที่แล้วสถิติเดิมของต้นนี้ออกดอกเมื่อวันที่ห้าธันวา ปีนี้เพิ่งจะมาเห็นนิดๆในวันที่แปด ก็ถือว่าเลทออกมานิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรมาช้าก็ยังพอมีมา โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ